ไม่ได้ลงกันในต้นมันลำอยู่ตรงนี้หรอก
ไม่รู้ที่นี้ที่ ร้านวัฒนธรรมรำโนรานะครับ ที่นี้แล้วก็มีเสียงเพลง มีมโนรา
ประมาณนี้
ครับ ที่นี้นี่ร้านวัฒนธรรมน้ำตกวังหินลาดนะครับ ที่นี้
เออ จริงๆ นี่ก็เล่นดนตรี เล่นคอนเสิร์ตเลย ร้องเพลงเลย นี่มาเล่นตรงนี้นะ
เล่นตรงนี้เลยครับ นี่ดนตรีคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้ มาเปิดหมวกสักวัน
ได้เลยครับ ยินดีครับ
ไอ้จาระเอ้ย เดี๋ยวเจ้าก็ช่วยด้วยนะ ท่านผู้ชม เมื่อตรงนี้ ไอ้ยา คือไอ้ไม่ออกมาเล่นน้ำตกกัน ในการมาพักผ่อนกัน มาเที่ยว มาเล่นท่าเรา คนในโจทย์ก็มาแฟนก็ได้
ครับ มากันได้ครับ
เออ เล่นแต่นี้ อ๋อ จ้า นี่อะไรนี่ นี่เบอร์ อันนู้นนี่บอก
นี่คือเพื่อนเบคฟอร์ดนะครับ เพื่อนเบคฟอร์ดนะครับ
ต้องไหว้เข้าแล้วเหมือนกันเนี่ย กูมหามุนี ไป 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 เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตกกันวะ
ครับ ไปเล่นน้ำตกกันนะครับ
นี่ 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 เดี๋ยว กูว่าเรื่องราวของคุณ เอ้ย ช่างภาพตากล้องที่มาใต้ไอ้เราวันนี้
ไม่รู้ ไม่ใช่เรื่องอะไรของผมเลย ไม่ใช่ผม
ไม่ แต่เดี๋ยว
ได้โอ้ สบาย
ไม่ แต่เดี๋ยวเจ้าถิ่นต้องเล่นน้ำครับ เจ้าถิ่นต้องเล่นน้ำ
ได้เลยครับ เดี๋ยวได้เลย นี่วันนี้บังไก่ดำก็มานะครับ
นี่ไข่น้ำเตียวครับ ไข่น้ำเตียว ไข่น้ำเตียวนี่
ผม
เจ้าพ่อนี่
ผมไข่น้ำเตียว
กูให้เจ้าพ่อดูดกล้องที่เดียว ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ โอ้โห ให้ตายเถอะพระเจ้า เนี่ยครับ บรรยากาศของน้ำตกนะครับ โอ้โห คุณแลดิ
น้ำตก
สบายมากเลยครับ คือน้ำสีเขียวมรกตเลยครับท่านผู้ชม คุณแลดิ
น้ำเคยเห็นดอกปลาเลยนะครับปลาอ้วนนะครับ
มัน
นะครับ ปลาอ้วนตัวใหญ่ๆ นะครับ
ท่านผู้ชมครับ โอ้โห ด้านล่างโลกนี่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางเข้ามาอาบน้ำตกนะครับ มาพักผ่อนนะครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรก็ว่ากันไปครับผม
ขอฝากน้ำตกวังหินลาดไปด้วยนะครับ แฟนคลับก็มาดักจันนะครับ
โอ้ย ตายแล้วพระเจ้า โอ้ มันสุดยอดมากเลยครับ อากาศดีจริงๆ เลย ให้ตายเถอะ โอ้ อากาศเย็นมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย เหนื่อย อากาศเย็นมากเลยครับ น้ำใสกริบเลย สีเขียวมรกตครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เห็นปลาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สุดยอดที่สุด และสุดยอดมากๆ นะครับ ในจังหวัดตรังนะครับผม น้ำตกวังหินลาดนะครับผม โอ้โห ตายเถอะ วู้ฮู้ฮู้